จ้ะ มื้อนี้ก็มาเว้าฮอดความน่ารักของ อ่า อีหล่าน้อยของเราเนาะค่ะ น้องอะอาย สกุณาภรณ์ค่ะ โอ๊ย บ่ได้เว้าฮอดมื้อหนึ่งบ่ได้เด้อค่ะ เว้าถึงความน่ารักความ นี่ของเพิ่นเนาะ โอ๊ย ตารักอีหลีเดะ ตะมุตะมิอีหลีเด้อน้อง อั่น อะอาย สกุณาภรณ์ของเรานี่ แล้วก็เชื่อแล้วค่ะ ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นหยังถึงรักมากมายล้นหลามขนาดนี้ เพราะน้องเนาะทำตัวน่ารักอีหลีค่ะ ยอมรับเลยค่ะ และยอมรับในความเก่งความสามารถของน้องอะอายอีหลีค่ะ เด็กน้อย สิบเอ็ด ขวบนี่มีความสามารถขนาดนี้เนี่ย มันถือว่าเยี่ยมมากค่ะ บางคนเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะ บางคนเฮ็ดบ่ได้คือน้องอะอายดอกค่ะ นี่น้องอะอายนี่กล้าแสดงออก กล้าเฮ็ดได้ คือผู้เพิ่น เอ่อ พ่อสอนหยัง ย่าสอนหยัง เพิ่นก็เฮ็ดตาม เฮ็ดตามเฮ็ดได้ซั้นเถาะ อ่า ฝึกเฮ็ดแต่งหน้า ฝึกเฮ็ดผม เพิ่นก็เฮ็ดได้ เพิ่นมีความตั้งใจอะ มีความมุ่งมั่น มีความแบบ ขยัน เอ้อ มีความขยัน มีความพากเพียรที่อิฝึกฝน ที่สิเฮ็ด สิทำตามแบบผู้ใหญ่สอนซั้นเถาะ ถือว่าเป็นเด็กที่ขยันอีหลี ถือว่าเป็นเด็กที่ขยัน เป็นเด็กที่มีความอดทน มีความสามารถที่เยี่ยม มีความสามารถที่เด่น โดดเด่นนะเนาะ เนาะ ถือว่าสุดยอดผู้หนึ่งสำหรับน้องอะอายนี่เนาะคะ พอดีมื้อนี้ก็เห็นเพิ่นเว้าว่าให้กับ อืม ลุงเพิ่นซั้นเถาะ ก็เลยอยากเอามาเว้าให้แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังซั้นเถาะ โอ๊ย บอสน้อยอะอายของเรานี่บ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะ เพิ่นว่าให้ลุงเอกของเพิ่น โอ๊ย อืม ลุงเอกว่าให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยว่าโต้ตอบซะแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ อ่า น้องอะอายแฮ่งเป็นคนที่แบบว่ามุกตลกก็มีเด้อค่ะ น้องอะอายนี่ บอสน้อยของเรานี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ มีมุกตลกเป็นคือกันเด้อค่ะ เอาฟังเด้อค่ะ ฟังเด้อ เพิ่นว่าให้กับ อ่า ลุงโต้งเพิ่นว่าจั่งใด เอ่อ ลุง โอ้ ลุงเอกเพิ่นว่าจั่งใด อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟัง
แบบหนูนี่แหละค่ะพ่อคะ
ขา
ลุงเอกอืมอย่ามาบูลลี่หลานนะคะถ้าลุงเอกไม่เสริมลุงเอกก็จะเป็นแบบหนูนี่แหละค่ะพ่อคะ
ทำไม ขา
ลุงเอกอืมอย่ามาบูลลี่หลานนะคะ
ทำไม
ถ้าลุงเอกไม่เสริมลุงเอกก็จะเป็นแบบหนูนี่แหละค่ะพ่อคะ
ขา
ลุงเอกอืมอย่ามาบูลลี่หลานนะคะ
ทำไม
ถ้าลุงเอกไม่เสริมลุงเอกก็จะเป็นแบบหนูนี่แหละค่ะ พ่อคะ
ขา
ลุงเอกอืมอย่ามาบูลลี่หลานนะคะถ้าลุงเอกไม่เสริมลุงเอกก็จะเป็นแบบหนูนี่แหละค่ะ
ทำไม
พ่อคะ
เห็นแล้วบ่ค่ะ
ลุงเอกอืมอย่ามาบูลลี่
เห็นบ่น้องอ๊ะอายว่าให้จั่งใดค่ะ ว่าให้ลุงเอก ลุงเอกว่าน้องอ๊ะอายดังแมบดังบ่โด่งค่ะ ว่าให้อีหล่าเนาะ เอ้าอีหล่าก็ฉลาดทันคนซ้ำทันลุงเอกซ้ำอะโอ๊ยลุงเอกอย่ามาบูลลี่หนูนะคะ นี่ โอ้ถือว่าเป็นคนที่ทันคนเป็นคนที่ฉลาดยอดเยี่ยมผู้หนึ่งเด้อค่ะ ตอบได้แบบฉะฉานเว้าได้แบบฉะฉานว่าลุงเอกอ่าน่ะอย่ามาอย่ามาบูลลี่หนูนะคะอ่าเอ่อลุงเอกอย่ามาบูลลี่หนูนะคะ ถ้าลุงเอกไม่เสริมลุงลุงเอกก็จะเหมือนหนูละค่ะปู๊นเพิ่นเพิ่นเข้าใจเพิ่นรู้ไปฮอดพู้นเด้อค่ะนี่ลุงเอกอะแซวหลานเนาะค่ะ ว่าหลานดังบ่โด่งเนาะค่ะเนาะเอ่อน้องอ๊ะอายก็ตอบโต้ได้แบบอืมฉับพลันเลยค่ะ ลุงเอกถ้าลุงเอกบ่เสริมก็สิเป็นเหมือนน้องอ๊ะอายคือกันแม่นค่ะ ลุงเอกก็คือกัน ลุงเอกก็ดังแมบคือกันล่ะค่ะบ่โด่งคือกันนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เด็กน้อยก็เลยกินคอเอาซะ กินหัวเอาซะ พอใจแรงหลายพู้นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็หัวเราะฮ่าๆๆๆพอใจแทนพอใจกับคำเว้าของน้องอ๊ะอาย น้องอ๊ะอายไม่ต้องเสริมหรอกค่ะ แม่นอีหลีค่ะ น้องอ๊ะอายนี่บ่ต้องเสริมค่ะ ของเพิ่นกำลังพอดีแล้ว จมูกเพิ่นจมูกน้องอ๊ะอายนี่กำลังพอดีบ่ต้องไปเสริมบ่ต้องไปหยังเนาะ นี่เฮ็ดน้องอ๊ะอายนี่พอดีเป๊ะค่ะ อืมสวยแล้วล่ะค่ะ แต่งหน้าแต่งตาเข้ามาอีกหน่อยก็ โอ๊ยปานนี้ก็น่ารักพอแรงแล้วค่ะ ใหญ่ขึ้นแฮ่งแต่อีสวยเด้อค่ะ บอสน้อยอ๊ะอายของเรานี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ อืมดั้งเพิ่นก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอ่อโด่งอยู่ค่ะเอออ่าน้องอ๊ะอาย เบิ่งเพิ่นแฟนคลับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาให้ฟังเด้อค่ะสิอ่านให้แฟนคลับ เอฟ ซี ฟัง น้องอ๊ะอายไม่ต้องเสริมหรอกลูกลูกอืมจมูกของลูกอ๊ะอายคือจมูกคนรวยตามตำราจีนว่าซั่นเพิ่นว่า เสียงวิหคมีหลายคนหนึ่งน่าระน่ารู้สองคุณครูอยู่ยูรียูเรียอ่าสามลูกอ๊ะอายสี่สี่พ่อแม็กมือกลองห้าพาเทพาเลพาเทพาเทนอน เดี๋ยวแม่ดูคนอื่นจะมีอีกหรือเปล่าว่าซั่นเพิ่นว่า จมูกแม่นจมูกน้องอ๊ะอายนี่ พอดีแล้วค่ะ รับเงินรับทองรับทรัพย์เบิ่งแก่เข้ามาบ่ทันโดนเนาะเอ่อบอสน้อยของเราก็แฟนคลับเอะก็ครองใจแฟนคลับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนหลายอ่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนให้การตอบรับรักน้องอ๊ะอายกันล้นหลามแล้วเด้อค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายของเรานี่อ่าเป็นเด็กที่ กตัญญูรู้คุณเป็นเด็กที่น่ารักเฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่หลงใหลกันมากมายแล้วค่ะ ยอมรับค่ะ นี่ล่ะบ่จำเป็นต้องไปเสริมหน้าเสริมหลังน้องอะอายใหญ่ขึ้นก็แฮ่งสิน่ารักแฮ่งสิงามค่ะ แต่ขนาดนี้ก็ยังน่ารักยังงามแล้วอ่าใหญ่ขึ้นต้องโอ้ยเพิ่นสิโดดเด่นมากเลยค่ะ สวยงามมากสำหรับบอสน้อยอะอายหรือต้าวอะอายของเฮานี่บ่ต้องเป็นห่วงค่ะ จั่งใดก็โดดเด่นแน่นอน ก้าวไกลแน่นอนค่ะ สุดยอดเลยล่ะสำหรับน้องอะอายสกุณาพรอ่าลูกพ่อนกเสียงวิหกค่ะอ่าหมอคณะหมอลำเสียงวิหกมีแบบจั่งใดล่ะ มีเต้าน้อยแบบเฮ็ดให้เวทีเสียงวิหกมีสีมีสันแบบอลังการมากค่ะ อลังการงานสร้างเลยล่ะค่ะสำหรับเอ่อหมอลำเสียงวิหกของเราที่มีบอสน้อยอะอายเข้ามาเป็นพลังบวกให้อีกพลังหนึ่งเฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลั่งไหลเข้ามาเป็นพลังบวกให้ล้นหลามแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะเอ่อนี่ล่ะบอสน้อยอะอายของเรานี่แสแสดงสปิริตให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นอ่าหลายคู่หลายคนได้เห็นนำกันแล้วว่าน้องอะอายสกุณาพรนี่มีจิตใจแบบใด มีจิตใจอันจั่งใดซั้นคือเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาสูงส่งอยู่สำหรับน้องอะอายสกุณาพรของเรานะคะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ หากมีโอกาสดีๆก็สิมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังใหม่นะคะมื้อนี้ก็ฝากน้องอะอายข้อยก็สิเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องอะอายเฮงๆปังๆตลอดไปเช่นกันค่ะ เอามื้อนี้ยายแสงขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า